สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีนุไอรินนะครับผมหลังจากที่ผมหายไปนานนะครับผมในวันนี้นะครับผมได้กลับมาแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับผมผมจะมาปั้นเจ้าน,ฟนกฟีนิกซ์นะครับผมโดยที่ผมเนี่ยได้สุ่มก่อนหนึ่งวันที่มันจะหยุดนะครับผมหยุดรับเจ้าไอเจ้าฟีนิกซ์เนี่ยนะครับผมโดยผมเนี่ยจะเนี่ยนะครับผม ได้มานะครับเนี่เลเวลหนึ่งนะครับผมพลังอยู่หแสตนะซึ่งเจ้าตัวนกฟินิกนี่เป็นตัวที่ไม่มีเสียงนะครับผมเอาผมจะปั้นขึ้น3ามดาวเพื่อเอารูปล่างของมันนะครับผมโอเคครับปั้นไปนะครปุ๊บปึ๊บปุ๊บโอเคครับตังหมดคนระับเอาไป็นแรกนะครับได้ครับผมไม่เป็นไร ร้อยนะครับผมเจ้านกฟีนิกซ์แมนเนี่ยผมก็ขึ้น3ามดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับกดปลุกตื่นไปนะโอ้หครับกดรับไปนะครับซึ่งเจ้าตัวนกฟีนิกซ์เนี่ยครับผมมันจะมีประโยชน์อย่างมากในตอนที่เกโรเกโรเข้านะครับผมซึ่งมันจะเป็นตัวที่รับดาเมจของเจ้ายุงแดงก็ได้นะครับผมหรือว่าเป็นตัวลวงหลังที่ดีพอสมควรนะครับผมซึ่งตอนนี้ตังค์ของผมก็หมดไปกับ โหมดศูนย์กลางฝึกฝนนี่อย่างเยอะเลยนะครับผมอรับรูปร่างมาหน่อยนะครับนี่เราก็เปลี่ยนรูปร่างเลยครับเป็นนกฟีนิกซ์นั่นเองนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาตีเพื่อจะทำภารกิจของเจ้านกฟีนิกซ์นะ ซึ่งตัวนกฟีนิกซ์เนี่ยครับผมสุ่มไปที่91ใบนะครับผมแล้วก็ได้ตัวมันมานะครับถือว่าโชคก็ยังกลางๆอยู่นะครับผมก็ถือว่ายังโชคดีอยู่นะโอเคครับเจ้านกฟีนิกซ์นะครับผมเป็นตัวที่มีอันตีตีแถวหลังนะครับผมแล้วก็มีพาสีที่สามารถคืนชีพได้สี่ครั้งนะครับผมด้วยอันตีของมันเนี่ยจะรุนแรงเมื่อ ลือดมันน้อยนะครับผมคล้ายๆกับเจ้าราชาฮะเลลึกเลยนะนี้ผมก็ลองสู้ในโหมดที่ฝึกที่ว่ารับตัวละครมันก็ยังมีให้สู้นะครับผมมันอารมณ์เหมือนเออออามาเทสตัวละคร no นกฟีนิกซ์นั่นแหละครับ ว่าผมยังผมไม่ได้จัดทีมมานะอันนี้ผลเป็นทีมที่ผมจัดตอนที่สู้กับเจ้าโกเฮสือที่สุ่มขาที่แล้วนะครับผมโอเคคันกฟินิกเพิงหงที่จริงนะมันน่าจะแปลว่าฟินิกลูกไฟฟินิกเอออย่างนี้มันน่าจะดูเท่กว่านะทำไมเป็นหงลูกไฟอะไรแบบมันดูฟังแล้วมันดูแปลกๆไงไม่ชอบคนนะครับโอเคครับดวลเจ้าตัวแรกก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวต่อไปนะอะตอมอิกนะครับผมโอเคครับผมจะปรับทีมแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคผมจะใช้คอมโบเดิมนะครับผมให้เจ้าแฮงค์ท็อปไถแล้วก็กาโร่เตะไปแล้วหลังจากนั้นก็โกหเฮซ่อต่อยนะครับผมก็เป็นคอมโบที่ผมใช้ในปัจจุบันนะโอเคครับจะดูว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับผม เ้าผมลืมเอาอันตีของเจ้าโนฟินิกออกนะครับผมทำให้ผมต่อคอมโบไม่ได้นะก็จะกลายเป็นเจ้าการโร่ไม่ได้ใช้อันตีไปนะ so อันนี้ก็เป็น ตัวระดับ sr หรือว่าตัว r ตัวใหม่นะครับผมซึ่งเป็นลูกศรของ atomic นะครับผมนี่ครับไอตัวนี้นะครับนี่น่าจะเป็น hero าร์ด a นะครับผมถ้าจำไม่ผิดน,นะต้องเป็น h ร่คา a ์ด a นะครับน่าจะดับ34นี่แหละ hero าร์ด a ระดับ34นี่แหละครับเจ้าตัว ตามูลไยที่ถือเหมือนกับหอกหอกนอแล็ดดาบนอแลด็ดอะไรสักอย่างเนี่ยครับผมนี่มันกลมๆมเนี่ยเอาหงลูกไฟปั๊มปั๊มปั๊มปัป๊มค่อนข้างรุนแรงนะครับผมซึ่งเจ้าตัวอย่างเจ้านกฟีนิกซ์เนี่ยครับผมผมว่ามัน เปิดบันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มพอสมควรนะครับผมเจ้าโนฟินิกนี่สามารถอยู่ในทีมปีศาจเราได้ตั้ง1ปีเลยนะครับผมซึ่งมันสามารถปั้นได้ยาวๆเลยนะเจ้านกฟินิกตัวนี้นะครับส่วนการอัปดาวเนี่ยผมว่าอัพให้ถึงสดาวก็ได้นะครับถ้าเกิดใครมีงบก็ปั้น5ดาวไปเลยก็แล้วแต่งบของท่านเลยนะครับผมเพราะมันอยู่ในทีมปีศาจได้ใช้ยาวๆแน่นอนครับเพราะว่ามันเนี่ย มีประโยชน์คือ1มันตายแล้วเกิดใหม่ได้นะครับผม2คือมันล้วงแนวหลังได้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดเจ้าตัวยุงแดงมานะครับผมตัวมอสคิโตเกดล่างสองเข้ามานะครับผมผมก็จะโยกเจ้าตัวอย่างด้วงและก็เจ้าฟีนิกแมนเนี่ยไปอยู่ข้างหลังนะครับผมเพื่อเป็นการรับดาเมจอันรุนแรงของเจ้ายุงล่างสองนะครับผมเพราะมันจะล้วงตัวหลังก่อนนะครับผมอันตรีของยุงล่างสองนะครับ ซึ่งถ้ามันไปตีโดนเจ้าตัวฟีนิกแมนแล้วฟีนิกแมนก็จะาตายนะครับผมแต่มันก็จะฟื้นคืนชีพมาได้นะครับผมอารมณ์เหมือนซอมบี้แมนนะครับผมแต่ผมจะให้มันไปอยู่แนวหลังเพื่อไปรับตีนเจ้ายุงแทงนะครับอันนี้คือประโยชน์ของเจ้าฟีนิกนะครับผมโอ้ลไฟปับปับปับ,ปบ จะเห็นว่าโมดนี้นะครับผมเ mm hmm. มทันแบ็กนี่มันจะเป็นตัวที่อึดพอสมควรเลยนะ mm hmm. ถ้าเป็นเ mm hmm. มทันแบ็กของคุณการีจะอึดขนาดไหนนะครับผมอันนี้ขนาดลุม3ารอบยังไม่ตายนะครับอึดมากเลยครับขนาดมีตัวเดียวนะเป็นตัวที่อึดมากๆนะครับผมอารมณ์มันเหมือนกับราชาเฮาเลลึกนะครับผมคือเลือดน้อยยิ่งเลือดน้อยยิ่งอึดแล้วยิ่งตีแรงอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งมันเป็นตัวที่ค่อดข้างขี้โกงพอสมควรนะถ้าหนึ่งหนึ่งกับมานนี่คือว่าชนะยากนะครับผมโอเคครับผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับผมมาตัวต่อไปนะครับผมเป็นพี่เหมง่งแฮมเมอร์เฮดนะครับผมก็จะจัดเซตประมาณนี้นะซึ่งเราไม่สามารถจะเปลี่ยนที่ให้เจ้าฟีนิกซ์ไปอยู่ตรงไหนได้นะครับเหมือนเกมมันจะฟิกให้ไปอยู่ตรงนั้นอย่างที่เดียวนะครับผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันเปลี่ยนไม่ได้นะแทนที่เอามาไว้ตรงกลางนะครับ น,นี่ก็คือแกงโรนซ่านะครับนี่โดนไปครึ่งตัวกีกกี้พวกนี้ตีแรงมากครับตีเป็นล้านเลยนะมาแล้วือโหง่งปั๊มปั๊มปั๊มสามล้านนะครับรุนแรงพอสมควรนะเอาไว้ล้วงตัวหลังก็ได้นะครับผม ครับผมสําหรับเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเสียเงินพอเยอะพอสมควรนะถ้าเกิดเพราะ่เดือนนี้เนี่ยผมต้องสูมเจ้าโนฟินิกใช่ไหมแล้วกลางเดือนเนี่ยเจ้ากาโร่จะกลับมานะครับผมแล้วก็อุปกรณ์3ดาวของมันนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างที่จะจําเป็นเหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครที่มีงบเนี่ยครับผมจัดได้เรือๆเ,เลยนะสําหรับเจ้าอุปกรณ์กาโร่นะครับผมซึ่งผมว่าโคตรอยากได้มัน พอสมควรเลยนะเพราะมันหนึ่งคือการโร่เนี่ยมันเป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะครับซึ่งคุณก็รู้ว่าแบบอุปกรณ์3ามดาวของตัว s s r นี่มันค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรเลยนะกว่าที่จะได้มาแต่ละชิ้นเอ,อ้ยกว่าที่จะได้มาแต่ละอย่างเนี่ยมันค่อนข้างใช้ราคาแพงอะจริงๆนะซึ่งสายฟีจะผมว่ามันค่อนข้างที่จะยากพอสมควรที่จะเก็บเจ้า เอาอสามดาวนะครับผมในนาคตผมก็อยากให้แบบมันมาแจกบ้างสักอันสองอันะอะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็ให้เก็บชิ้น,น,นส่วนนะครับผมเหมือนที่ว่าแบบเราสุมส่มเะพายแล้วก็ได้ชิ้นส่วนมาอะไรประมาณนี้นะครับผมอยากให้ลงตู้ชิ้นส่วนมากกว่าแบบนี้นะครับ โอเคนี่คือแก๊งฟูบุกินะครับผมเรียบร้อยครับฟูบุกิตายไปแล้วทอมบ้แมนเซอรนเขนไปปึ้งนอนครับลิลล,ล,ลี่ตายไปแล้วครับโอเคครับสับผู้ใช้ขนตาขนตามันคือคนที่ใช้อะไรวะที่หนีขนตาเป็นอาวุธ <laughs> โอเคครับ ไปเป็นทัสซึมากินะครับผมหรอ,องสู้นางน,นะโอ้โหมาสองตัวนะครับผมมีตัวพูดามเอจอย่างเจ้า Me Black, เมทันแบ็คไม่เมทันแบกคสิเมทันไนสินะครับก็ตัวเมทันไนนะครับผมหรือหุ่นกระป๋องเราแล้วก็เจ้าทัสซึมากินะครับผมคอมโบมันก็จะไล่เลี่ยก,กันนะครับผมก็คือให้เจ้าเมทัน น,นยิงขี่ปนาวุธไปแล้วก็ตามด้วยอันติของคัทึมากีนะครับผมมันก็จะเป็นอะไรที่รุนแรงอย่างมากก็ล่อไป4ี่ล้านนะครับผมแล้วก็อันติของคัทึมากีครับฟูยไคาต้ม11ล้านโอ้โหทีมผมนี่หายไปเลยนะครับแทงแถวหลังนี่หายไปเลยนะครับผมลูกไฟไปจะเห็นว่ามันอึดมากเลยครับโอ้โห ทั้งอืดและทั้งตีแรงนะครับผมเสียงเลือนมันเยอะมากๆเลยนะเจ้าสองตัวนี้เนี่ยโงไปงไปเตี้ยงกะโลดใส่อย,อยมัดไปครับปึ้ง กเหมือนว่าผมจะไม่ไหวนะครับผมสำหรับตอนนี้นะผู้ฮัสเมื่อกี้ตายแล้วตายสิเพื่อนตายโอ้โหเออเออโอเคครับเรียบร้อยนะครับผมก็เป็นแผนแพ้พายของเจ้าตัวน้องฟินทิ้งนะลองปรับทีม ว่าจะไหวหรือเปล่านะรอบนี้ผมจะลองเอาด้วกมาสะท้อนดูนะครับผมผมว่าเขาคงเหมือนเดิมมาโดนสะท้อนตายไม่ใช่โดนสะท้อนตายสิโดนคอมโบของฮัลซึมากี่กับเมฆขนางไหนนะครับตายแน่นอนเลย <laughs> มันค่อนข้างที่จะตีแรงพอสมควรน,นะครับผม <c oughs> ผมว่ายืนไม่ไหวอ่ะครับผมผมผมปั้นแหงออกมายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ จะรู้ผลนะครับเหมือนเดิมแพ้อีกแล้วโอเคครับแพ้พ่ายไปนะครับผมทุกนีผมก็คงจะต้องพอไว้แค่ตรงนี้นะครับผมตัวอ๋อที่เธอฮ um ัทสุมะกีก็มารับของนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดเราผ่านไปถึงด่านที่สิบได้นะครับผมเราก็จะได้เศษเจ้านกฟีนิกซ์นะครับผมสามเศษเลยนะซึ่งมันก็ค่อนข้างจะดีนะครับได้ฟรีอเออถ้าเกิดคุณปั้นทีไว้ดีมากพอก็ผ่านด่านไปถึงนะก็ได้ของฟรีเล เดียวกันนะครับแต่ผมปั้นไม่ได้นะ่ะมันค่อนข้างยากนะครับโอเคครับเราจะเอาเจา้เจานกฟีนิกเข้ามาที่ฝึกฝนเพื่อให้มันขึ้นกรอบแดงนั่นเองมาขึ้นกรอบแดงลูกเอี่ยมเบลเก้าสิบแปดนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะนะผมจะมาใส่ของให้มันนะครับนะนี่คือเจ้านกฟีนิกนะครผมพลังเจ็ดแสนหกนะครับก็เลเวลสกิลเบลเลเวลห้าสิบห้านะครับ ผใส่ของไว้แล้วนะโดยผมจะเจ้านกฟีนิกซ์เนี่ยจะเป็นตัวที่เน้นเลือดนะครับผม <S 2> <S 2> เน้นเลือดเน้นเลือดอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะ <S <S ยิ่งเลือดเยอะแล้วมันก็จะใช้เปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมเป็นการโจมตีันตีนะมันค่อนข้างจะรุนแรงนะครับผมจะเอาของจากเจ้าเมียวซาการ์มาใส่แฮนด์นะครับผมโดยที่ชุดเซตที่ผมจะแนะนํานะครับผมเป็นเจ้าป่าเถื่อนนะครับผมชุดเซตป่าเถื่อนหรือว่าเจ้าเป็น,จะ,ปนจะเป็นเจ้า ชูเทสสูตรก็ได้นะครับผมให้ตีแล้วมันเด้งเลือดน,นะครับผมชุเทสปลาเถื่อนก็คือแบบตีแนวหลังนะครับผมผมอยากให้มันรุนแรงนะครับผมเออด้วยหรือว่าจะใส่ชูเซสอื่นก็ได้หรือว่าใส่ค้าเป็นก็ได้นะครับผมโดยจะเน้น hp นะครับผม hp กับ hp เปอร์เซนต์หรือว่า hp ความเร็วหรือว่าเป็น hp off ออฟข้างบนก็ได้นะครับผมหรือจะใส่เป็นเซต่างที่ผมใส่ตอนนี้ก็ได้นะครับผมเป็นเซตส,สีทองนะครับซึ่งมันจะเพิ่ม ค่า HP เพิ่มอย่างมากเลยนะส่วนการ์ดปับนะครับผมเน้นเป็น HP นะผมจะถอดการ์ดปับของเจ้าเมียวซา,าจาดมาใส่นะครับผมส่วนเจ้าฟินิกนี่นะครับผมมันจะใช้การ์ดปับของอสูรนะครับผมมันไม่ใช่มังกรน,นะครับผมเพราะว่าเจ้านกฟินิกเนี่ยมันยังไม่ได้กลายร่างมาเป็นร่างบุรุษฟินิกนะครับผมมันยังเป็นฟินิกแมนร่างนก ดอกดอยอยู่นะครับผมยังไม่ได้กลายเป็นบรุษฟีนิกซ์ที่สู้กับจักรพรรดิเด็กนะครับผมอันนี้ก็คืออารมณ์เหมือนฟีนิกซ์ร่างแรกนะครับผมเออนนาจยประมาณนี้มากกว่านะครับผมส่วนฟีนิกซ์ร่างสองนี่ยผมว่ามันจะต้องดูเท่ขึ้นแน่นอนนะครับผมก็คงจะประมาณปีหน้าหรือว่าประมาณปีหน้าเนี่แหละครับผมอาจจะต่อจากเจ้าวัคซีนแมนร่างสองก็ได้นะครับผม หรือว่าไม่ก็ต่อจากวัคซีนแมนล่างสองอจ,จะเป็นด้วงล่างสองราชาทะเลลึกล่างสองหรือว่าเป็นราชาใต้ดิน,ล,ดน,ล,ดน,นล่างสองก็ได้นะครับผมแล้วก็ต่อด้วยเจ้านกฟินิกซ์ล่างสองก็ได้นะครับผมในอนาคตอาจจะมีโบลลลอดล่างสองล่างสามมาก็ได้นะอ่ามาดูของคุณกายหินนะครับผมนี่เขาปั้นไปหนึ่งร้อยสามนะครับผมสี่ 3ดาวม่วงนะครับผมแล้วก็สี่ดาวนะครับประมาณนี้นะนี่คุณลุงก็ทำทำนะครับผมอาวันก็ทำนะเหมือนจะมีนะแต่คราวนี้ใส่ทีมหลอกไว้ก่อนนะครับผมแพทเม,ม,มเปิลนะครับผมก็ทำนะโอตีก็ทำนะครับผมะจะเห็นว่าระดับท็อปเซิร์ฟเนี่ยจะจะสุ่ม เจ้าตัววัคซีนแมนไว้นะครับผมเพื่อรับดเรรรรรเอาเมจเจ้ายุงแดงไว้ก่อนนะครับจริงๆมันก็มีประโยชน์นั่นแหละนะเอาลองมาสู้ดูนะครับจากมีหน้านะ<ๆ>ผมจะลองไม่ให้ใช่เจ้าสองใช่ลิ้นพันหมดละผมจะไม่ใช้เจ้าคอมโบที่ผมปั้นมานะครับผมก็คือแฮงท็อปถ่ายกาโลบปล่อยหมัดไปแล้วาาลโกเอตุต,ต่อยไปนะผมจะให้มาดูว่าอันตีของเจ้าเนี่ยนะครับผมฟีนิกซ์เนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นหรือเปล่านะครับผม อันนี้ผมใส่เซฟค้า,าไว้นะวิมันจะรุนแรงหรือเปล่านะครับผมดามเุดูทนะี่14 000, 000, ล้านนะสิบสี่ล้านหนึ่งล้านสแสนสิครับผมก็ถือว่ายังก็ค่อนข้างที่จะรุนแรง พอสมควรนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้ปั้นบททับทัศน์อะไรเลยนะครับผมก็คือว่ายังรุนแรงอยู่นะครับสำหรับเจ้าเออฟินิกเนี่ยนะครับส่วนตัวแล้วสําหรับเจ้าฟีนิกนะครับความน่าท,ที่จะสุ่มก็คือผมให้เจ็ดเต็มสิบละกันนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเป็นเจ้าตัวเกโลหรือที่จะเข้าเดือนหน้าผมมองว่ามัน หน้าส่มระดับ 9- 10ถึงเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวคอนะครับผมซึ่งตัวละครคอเนี่ยมันสำคัญมากมากเลยนะครับผมก็เหมือนกับคุณใช้เจ้าคอของเจ้าจักรพรรดิเด็กกับคอของซอมบี้แมนนะครับผมซึ่งบริบททีมมันก็จะเปลี่ยนไปตามตัวคอนะครับผมถามว่าใช้คอเด็กสู้ทอมมี่แมนได้ไหมก็สู้ได้นะครับผมมันอยู่ที่การเรียงคอมโบทีมนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูตรงที่ทนี้ดูนะครับนี่ทำไมถึงเจ้าตัวฟินิกซ์ของผมงตีเบาแล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับผมเมนน,นี่ผมไม่ได้อัพรูปภาพที่มันเกี่ยวกับสายพลังเข้าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้อัพเลยนะครับส่วนใหญ่ผมจะอัพเป็นสายต่อสู้กับสายอุปกรณ์อย่างมากนะครับตอนนี้ผมก็มาไล่อัพเจ้าสายพลังเพิ่มเลยครับผมเพราะสายพลังผมไมค่ค่อยได้อัพมันเพิ่มเลยเนี่ยเห็นไหมตรงนี้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมีประโยชน์ต่อทุกท่านก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอ,อ,อตัวไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ